การให้ลูกรู้จักปรับใช้คำสอนแม่ DUGRO ดูโกรดูโกร
ในดูโกรมีอะไร
ในดูโกรมี DHA และ Dual Fiber เรื่องดีๆ
ว้าว
มากมายที่แม่สอนสั่ง
แม่เคยบอกอ๋อแม่เคยบอก
อารมณ์ดีๆ แล้วหาวิธีปรับใช้
สิ่งที่แม่สอน เวลาของที่เล่นกับเพื่อนไม่พอ ต้องทำไง ต้องทำไง แม่เคยบอกใช้ของรอบตัวได้ อ๋อหาผ้ามาต่อสิ นำเอาความดีที่แม่สอนเรา แม่สอนเรา แม่สอนเรา แล้วเอาไปปรับใช้ให้ดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่า
Dumex Dugro เข้าใจและปรับใช้คำสอน
อ่ะ เดี๋ยวก่อน ดูโกรยังมีแบบ UHT สะดวกพกพร้อมดื่มด้วยนะครับ